สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน วันจันทร์แหละครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับเนาะครับครับมีแนวทางครับทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับมีแนวทางจาก เจ๊ใหญ่พุ่นละเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับสายาเพิ่นก็ เลขหุ้นจะมือย่านพุ่นละครับ ครับสายาของเพิ่นเนาะครับเนาะ เก้เลขหุ้นครับ สายาของเพิ่นครับดังครับทั้งเรียงเลขหุ้นครับ ครับเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้ครับ ครับบ่ได้เข้าไปเอานำเพิ่นครับ ปกติทางช่องเชียงยาก็สิอยู่พุ่นล่ะครับอยู่อุดรเนาะครับเนาะครับ อยู่ในตลาดเมืองทองพุ่นล่ะครับครับ บ้าน ก็อยู่ในตลาดเมืองทองครับตอนนี้ก็ได้มาพักผ่อนอยู่นำบ้านนอกนะครับ ก็มาเอาตัวเลขน้ำเสี้ยนนอนหน้าล่ะครับ ครับมาเอาตัวเลขขอตัวเลขน้ำเสี้ยนนอนหน้าด้วยครับเด้อครับ ครับตัวเลขเป็นรัฐบาลครับอันนี้เป็น ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อของเก๋ใหญ่เมืองทองครับสำหรับเลขใหญ่เพิ่นก็ เพิ่นว่าเดี๋ยวก็ส่งมาที่หลังเนาะครับเนาะครับ ครับของเพิ่นก็งวดที่แล้วก็แตกครับ เขางามๆเนาะครับเนาะสำหรับเลขเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามการกดไลค์กดแชร์ครับ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ก็มีกำลังใจเนาะครับเนาะสู้กันต่อไปครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับเพิ่นส่งมาแล้วตัวเลขงามๆครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับครับ ครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับคัดกับผ่านครับผ่านไปเลยครับ สำหรับผู้มักครับครับทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อ ครับงวดวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับ วันที่สิบเก้ามกราหกหกแหละครับหกเจ็ดครับหกเจ็ด ครับ ครับ เพิ่นให้รูดเจ็ดกับแปดครับงวดที่แล้วเด้อครับเด้อเพิ่นให้รูดเจ็ดกับแปดครับ ครับ เลขที่ออกก็สี่ หนึ่ง สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งเก้าห้าสองแปดครับงวดวันที่สิบเก้าเด้อครับเด้อเลขลาวที่ออกครับ เลขลาวที่ออกครับเพิ่นจับคู่เจ็ดกับแปดนาะครับเนาะเพิ่นให้เจ็ดสามเจ็ดสี่ครับเจ็ดสอง แปดสองนะครับมันออกตัวกลับครับ เข้าตัวเจาะครับลูดกับเขาครับลูด ลูดนี่กับเขาเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้ลูดมาครับ ครับ เพิ่นให้รูดตัวรูดกับเขาของเพิ่นครับรูดของเพิ่นเขาครับเนาะครับรูดแปดครับเลขเพิ่นกับบ่หลายคู่นะครับเด้อครับเลขสำหรับเลขเก๋ใหญ่ครับ เลขเก๋ใหญ่เมืองทองครับ อ่าแปดศูนย์แปดสี่แหละครับ ครับ จับคู่ให้เจ็ดเจ็ดสอง แปดศูนย์สี่ครับ เลขสามตัวนะครับเด้อสำหรับเลขของเพิ่นครับ ชุดนี้เพิ่นให้มากอะ สำหรับชุดนี้เพิ่นให้มากอะบ่หลายคู่แล้วครับ หน่อยๆคู่เนาะครับเนาะครับ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับผู้ละบาทสองบาทครับ สำหรับผู้มักครับผู้คัดกับพานเด้อครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับเพราะแนะนำให้เล่นการพนันเด้อครับเด้อครับ ครับอัน ตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับ เบิ่งไปเพื่อความเพลิดเพลินเนาะครับเนาะเพื่อความสนุกสนาน ครับ บ่เอาจริงเอาจังปานใดครับเนาะครับเนาะครับ แปดสองก็เข้าแปดสองเต็มๆนะครับเด้อยืนยันครับเพิ่นให้รูดแปดมางามครับ ครับ สำหรับเลขเก๋ใหญ่ครับ สายาของเพิ่นครับ สายาก็ เจ้าแม่เลขหุ้นพุ่นล่ะครับ สายาของเพิ่นนะครับเนาะเจ้าแม่เลขหุ้นครับในตลาดเมืองทองผู้ใดก็ย่านครับสำหรับเก๋ใหญ่ครับ กสูตรล็อกสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะครับเนาะครับเอาไปจับไปบายเบิ่งผู้ละบาทสองบาท พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำเด้อครับเด้อครับ ครับ ครับไปต่อนะครับเนาะครับ ไปต่อสำหรับเลขเก๋ใหญ่ครับ เลขเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ไปต่อเลยครับเด้อครับ สำหรับตัวเลข ครับมีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับมันสิไปจังใดมาจังใดก็บ่รู้จักครับ ครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้มักก็ ชื่นชอบเนาะครับเนาะผู้ชื่นชอบผู้มักก็จัดไป สำหรับผู้ขัดก็ผ่านไปครับ ก็บ่เป็นหยังอย่าไปว่ากันครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แนวทางงามๆเนาะครับเนาะ ทางเซียนนอน ทางเซียนยาพาเลาะก็จัดให้แล้วครับสำหรับตัวเลขครับ ครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะเป็นลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบยี่สิบสองแหละครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ สำหรับเลขใหญ่ของเพิ่นก็เพิ่นว่าอีกสักครู่ล่ะครับอีกจักน้อยเพิ่นก็ส่งมาให้ล่ะครับ ลาวพัฒนา เป็นลาวครับชุดนี้ครับ งวดวันที่ยี่สิบสองล่ะครับ ยี่สิบสองมกราครับ มกราคม หกเจ็ดล่ะครับนะครับเนาะครับ อันนี้เป็นเลขเจใหญ่ครับ ก็ เพิ่นให้มากก็มีอยู่ วิ่งลูดเลยครับวิ่งลูดนะครับเด้อวิ่ง วิ่งลูดวิ่งของเพิ่นครับ วิ่งรูดไปที่ ศูนย์กับแปดครับศูนย์กับแปดเนาะครับเนาะครับ ศูนย์กับแปดนะครับเด้อครับ นี่เพิ่นกะจับคู่มาให้กะมีอยู่ทั้งหมดหกคู่ครับ มีอยู่หกคู่ด้วยกันเลขเป๋าเพิ่นก็มีตัวคำงวดนี้ครับครับ เจ็ดกับแปด จับคู่ครับ ศูนย์ ศูนย์กับแปดนะครับงวดก่อนเพิ่นเจ็ดกับแปดนะครับเนาะจำสับสนศูนย์กับแปดจับคู่ก็มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ครับ แล้วก็แปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เพิ่นสินับไปทั้งแปดแหละครับแปดหนึ่งเนาะครับเนาะครับ แปดหนึ่ง ห้าแปด ห้าแปดห้าแปดครับ ห้าศูนย์ แล้วก็ แปดศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ครับแล้วก็สองศูนย์นะครับเนาะ ตัวสุดท้ายสองศูนย์ครับ งามเลยครับเด้อครับไปจับไปบายเบิ้งครับ เพิ่นก็ให้มาเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะสำหรับเลขเป๋าของเพิ่นก็ศูนย์ศูนย์กับแปดแปดนะครับ ศูนย์ศูนย์ แปดแปดนะครับเด้อครับเลขเป๋าเลขเบิ้ลนี่ก็ถือว่ามาดีอยู่ครับของเพิ่น ครับเพิ่นเห็นเด่นไปที่แปดนะครับเด้อ เด่นแปด เด่นแปดนะครับ ครับสำหรับเลขสามตัวก็มีอยู่สามหาง มีอยู่สามหางครับสำหรับเลขสามตัว ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ตัวสุดท้ายเพิ่นมัก ห้าศูนย์ศูนย์ครับ ห้าร้อยครับ นะครับ ครับเลขของเพิ่นนะครับเนาะมาแบบนี้สไตล์นี้ครับ ครับอันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์ที่ยี่สิบสองวิ่งลูด เพิ่นให้เป็นลูดที่ศูนย์กับแปดครับ เพิ่นเด่นมาให้กับแปดแล้วครับตัวเด่นของเพิ่นนะครับเนาะ ตัวกลุ่มให้เลยครับเอา พี เอฟ ซี สิบ่นั่นครับ ช่วงนี้ก็เป็นตัวกลุ่มของเพิ่นเพิ่นว่าครับ ตัวหนักๆของเพิ่นครับอันนี้เป็นเจใหญ่ครับเจใหญ่เมืองทองครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับงวดที่แรกของเพิ่นกับเขาเนาะครับเนาะเขาเพิ่นให้มาเจ็ดกับแปด แปดสองแหละครับงวดที่แล้วครับ ครับซุ้มนี้ก็เป็นตัวกันไว้นะครับเด้อ เลขเบิ้ลเลขหยังของเพิ่นครับ ก็มาในสูตรนี้ครับของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ มีอีกบ่เนาะบ่มีเนาะหมดแล้วครับแค่นี้ครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวแล้วครับเด้อครับสำหรับเลขน้อยๆเพิ่นก็บ่จับมาหลายตัวแล้วครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับผู้มักครับ เจ๊ใหญ่แล้วครับ เจ๊ใหญ่ครับ เมืองทองนะครับ เมืองทองนะครับเนาะครับ สายาของเพิ่นเจ๊ใหญ่ครับ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับเลขรายวัน ของ ลาวพัฒนาแหละครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบสองครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งผู้ละบาทสองบาทสำหรับผู้มักครับผู้คัดกับพานครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ คลายเครียดครับ ถือว่าคลายเครียดเนาะครับเนาะครับ เพิ่นก็ให้ศูนย์กับแปดแหละครับจับคู่ก็มีอยู่หกคู่ครับ ศูนย์หนึ่งห้า ห้าศูนย์แปดศูนย์แปดหนึ่ง ห้าแปด สองศูนย์แหละครับ ตัวเด่นของเพิ่นเพิ่นมักก็คือแปดครับ ก็เลขเบิ้ลเลขเป๋าของเพิ่นก็ ศูนย์ศูนย์แปดแปดครับ เลขสามตัวก็มาห้า ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปด ห้าศูนย์ศูนย์แหละครับงามๆนะครับเนาะเลขเจใหญ่ครับเอาไปจับไปบายเบิ้งนะครับเด้อพิจารณาเบิ้งครับ สำหรับผู้มักครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเด้อครับ ขอขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆแล้วครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับพบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้า ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ